สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะสำหรับใครมองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานนะคะ เก๋แนะนำเลย ซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่างเพชรยนต์นะคะ เปิดมาเข้าปีที่ 27 แล้วนะคะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้เลย ว่าได้รถสภาพดีๆ warranty หลังการขายมีให้มีช่างตรวจรถให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพาลูกค้าดูรถตัว Eco Car นะคะ มีหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็มีหลายรุ่นที่น่าสนใจราคาดีด้วยนะคะสำหรับ Eco Car ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ระบบความปลอดภัยหรือว่า warranty หลังการขายก็มีให้นะคะ รถที่น่าใช้งานนะคะ บางคันก็จะได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมาดูแต่ละคันราคาดีด้วย แล้วก็ได้ดอกเบี้ยดีด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.29 เท่านั้นนะคะ ใครหารถใช้งานอยู่มาที่เพชรยนต์ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สามารถมาเลือกจิ้มดูได้เลยนะคะ แล้ววันนี้เก๋ก็จะคัดให้ดูแต่ละคันนะคะ ว่าจะมีคันไหนที่น่าสนใจนะคะ มาดูคันแรกกันนะคะสำหรับตัวนิสสันนะคะนิสสันอัลเมร่าคันนี้นะคะ ได้เป็นรุ่น 1.0V นะคะ ปี 2021 กับเลขไมล์50,000 เองนะคะ คันนี้ 349,000 บาท ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ คันนี้ผ่อน 6,000 เท่านั้นนะคะ สนใจอยากได้รถใช้งานนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วยนะคะ สีแดงสวยมาก สีแดงนะคะคือเป็นสีแดงพิเศษนะคะ ก็ถือว่าได้รถที่พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับตัวนิสสันอัลเมร่าคันนี้นะคะ สนใจยังไงก็โทรหาเก๋เบอร์ด้านล่างนะคะ แล้วก็อยากมาดูรถตัวจริงเข้ามาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ คันนี้ก็ถือว่าได้ออปชั่นดีๆเลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction หน้าจอมีให้พร้อมแอร์ออโต้มีให้นะคะ ตัว push start มีให้ได้เป็นเกียร์ออโต้ใช้งานกันสบายๆเลยนะคะสำหรับเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วที่สำคัญมีความประหยัดน้ำมันถึง 23.3 โลลิตรเลยนะคะ ด้านหลังนะคะห้องผู้โดยสารนะคะเป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ เบาะทำความสะอาดแล้วก็ได้ที่ชาร์จแบตด้านหลังมาด้วยนะคะ คันนี้ใครสนใจ 349,000 บาทนะคะสำหรับตัวนิสสันอัลเมร่า 1.0V ได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันบ้างนะคะสำหรับรถของทางเพชรยนต์นะคะ รวมสต็อกประมาณ 500 กว่าคันเลย 3 สาขานะคะ มั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพแล้วรถมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาเรื่องของการออกรถ หรือว่าอยากได้ข้อมูลตัวรถก็สามารถสอบถามเกได้นะคะ มาดูอีกคันที่น่าสนใจนะคะสำหรับตัว Toyota Yaris Ativ นะคะคันนี้จะเป็นรุ่น 1.2 Smart นะคะ ปี 2023 นะคะ คันนี้ไมล์การใช้งานอยู่ที่ 30,000 กิโลเท่านั้นสำหรับราคา 439,000 บาท ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะคะ 7,000 ต้นๆ รายได้ 15,000 ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะ และคันนี้นะคะก็ถือว่าได้รถที่ประหยัดน้ำมันเช่นกันสำหรับคันนี้ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 โลลิตรเลยนะคะ เป็นอีโคคาร์ที่น่าสนใจนะคะสำหรับ Toyota ก็ใช้งานง่ายนะคะ ใช้งานง่ายไม่จุกจิกเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศด้วยนะคะ และคันนี้ได้เป็นสีเทาดำนะคะ ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะ และคันนี้นะคะเป็นรถตัว 1.2 Smart นะคะปี 2023 นะคะ เดี๋ยวเราดูด้านในกันนะคะ ด้านในของตัวรถคันนี้ก็ถือว่าออปชั่นดีเช่นกันนะคะ เจ้าของเดิมติดพรมด้านบนมาให้เรียบร้อยนะคะ คอนโซลหน้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอมีให้พร้อมเลยนะคะแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบาะได้เป็นเบาะหนังสลับผ้าพรีเมียมนั่นเองนะคะเป็นรถที่มีความกว้างขวางนะสำหรับอีโคคาร์คันนี้นะคะ มีความกว้างขวางน่าใช้งานมากๆ เดินทางใกล้ไกลนะคะ ใช้คันนี้ได้นะคะ เบาะด้านหลังแทบไม่ได้ใช้เลยด้วยที่เลขไมล์ของเขาแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นรุ่น 1.2 Smart นะ ใครสนใจสำหรับคันนี้ก็สามารถทักหาเกตโทรหาเกตได้เลยนะคะ เบอร์ด้านล่างนะคะ คันนี้ 439,000 บาท เลขไมล์30,000 เท่านั้นนะคะ ให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าแน่นอนสำหรับเลขไมล์น้อยๆนะคะ แล้ว warranty หลังการขายเราก็มีให้ของเพชรยนต์มีช่างตรวจรถให้ด้วย สังเกตได้เลยนะคะ ตรงป้ายเหลืองๆมีการตรวจรถเรียบร้อยนะคะ เกตมีใบเซอร์ให้นะคะ มาดูฝั่งนี้นะคะ รู้สึกว่า 2 คันนี้จะติดจองเรียบร้อยนะคะมาด้า2คันนี้ก็น่าสนใจนะคะ แต่ว่าลูกค้าขาคันนี้ติดจองแต่ละเราจะให้ดูว่ารถของเรามีเข้ามาแบบนี้นะคะสำหรับมาด้า2คันนี้ 279,000 บาทนะคะติดจองเรียบร้อยนะคะ เข้ามาไม่กี่วันก็ติดจองแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บพาดูคันอื่นด้วยนะคะ และยาริสคันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยนะคะ รถของเราส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าจะเป็นการจองออนไลน์แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านนะคะมีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดจังหวัดไหนนะคะ สามารถสอบถามเกได้เลยนะคะเซ็นเอกสารเสร็จรอผลนะคะ มารับรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไป มาดูคันอีกคันนะคะที่ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ยอดนิยมประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับนิสสันอัลเมร่า 1.0 EL ได้เครื่องยนต์เทอร์โบเช่นกัน และสำหรับคันนี้ได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ คันนี้ได้รถปี 2024 นะคะไมล์การใช้งานแค่ 30,000 กิโล ราคา 439,000 บาทนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ 7,000 กลางๆ ประมาณนี้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ ท่านไหนสนใจสอบถามได้รายได้ 15,000 ออกคนเดียวได้นะคะ คันนี้เขาได้เป็นสีขาวมุกนะคะ คือหน้าโฉมเขาออกแบบมาดีมากๆสำหรับนิสสันอัลเมร่ารุ่น All New นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วย ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 โลลิตรเช่นกันนะคะ อีโคคาร์ที่น่าใช้นะสำหรับคันนี้ปี 2024 นะคะ ด้านในของตัวรถพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ นี่เกียร์ออโต้แล้วก็ปี push start ด้วยนะคะสำหรับเบาะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะคันนี้นะคะราคา 439,000 บาท แล้วที่สำคัญเลขไมล์แค่ 30,000 กิโลได้ปีใหม่ด้วยนะคะปี 2024 นะคะ ราคานี้นะคะก็ถือว่าได้ราคาดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนิสสันอเมร่านะคะ ใครสนใจสีขาวนะคะ สีขาวมุกคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเก๋ได้เลย มาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้แต่สิ่งดีๆไปแน่นอน เพราะว่ารถของเราคัดเกรด A มาเรียบร้อย ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ warranty หลังการขายมีให้ มีช่างตรวจรถให้ด้วยนะคะ มีใบเซอร์ให้ด้วย และมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่งเลยนะคะ มั่นใจในเรื่องของมาตรฐานได้นะคะ มาดูตัวยาริส 5 ประตูอีกคันนะคะ ที่น่าสนใจราคาพิเศษนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นะคะ ได้เป็นรถ 5 ประตูใช้งานหน้าโฉมนี้เลยนะคะสำหรับหน้าโฉมนี้เขาจะได้เป็นรุ่น 1.2G นั่นเองนะคะ แล้วได้รถอเนกประสงค์ขนาดเล็กมีความประหยัดน้ำมันใช้ในเมืองนะคะ แนะนำเลยนะ รุ่นนี้นะคะใช้ในเมืองหาที่จอดรถง่ายๆนะคะ ยิ่งรถในกรุงเทพรถเยอะนะคะ หาที่จอดรถง่าย คันนี้ 1.2G นะคะ ราคา 259,000 บาทนะคะ อยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าอยากซื้อสดก็สามารถปรึกษาเกได้นะคะ คันนี้รู้สึกว่าจะตรวจจากช่างเรียบร้อยนะคะ มีใบเซอร์ให้เรียบร้อย ปี 2015 นะ คันนี้ไมล์การใช้งานอยู่ที่160,000นะคะ เลขไมล์ข้ามแสนนะคะ เขาจะเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะ ถ้าสนใจเป็นคันนี้สอบถามข้อมูลเกได้ คันนี้ติดแม็กมาเรียบร้อยนี่ให้ความเท่มาเลยนะคะ ได้สีแดงสีมงคลไปใช้งานนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะสำหรับตัว 1.2G ก็น่าใช้นะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งจอมาให้เรียบร้อย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้นะคะสำหรับตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กมีความประหยัดน้ำมันได้เป็นรถ 5 ประตูด้วยนะคะ แจ้งเกได้เลย มาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ รถของเรามีเลือกให้เลือกเยอะมากๆนะคะ และวันนี้พาดูอีโคคาร์ลูกค้าได้ความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ได้ราคาถูกกว่าป้ายแดงไปเยอะเลย แล้วสภาพของตัวรถนะคะ น้องๆป้ายแดงเลย เดี๋ยวเก็บพาดูคันอื่นนะคะ มาดูยาริสเพิ่มอีกคันนะคะสำหรับคันนี้รุ่น 1.2G นะคะ ปี 2015 นะคะ ราคา 269,000 บาทสีขาวนะคะ รถอเนกประสงค์นะ คันนี้นะคะ รถอเนกประสงค์ 5 ประตูนะคะ ใครที่หาอยู่สำหรับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 รายได้หมื่นเดียว ออกคนเดียวได้เลยนะคะ ได้สีขาวไปใช้งานใครหาอยู่นะคะ มาดูรถตัวจริงได้นะคะ ด้านในของตัวรถเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรถดีมากนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ส่วนตัววิทยุได้เดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้แอร์ออโต้มา อันนี้นะคะราคา 269,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเก๋ได้นะคะ มาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้นะคะ มาที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลย ติดต่อเซลล์เก๋ได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะ อีกคันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามานะคะสำหรับนิสสันอัลเมร่าคันนี้เดี๋ยวเก๋อัปเดตราคาให้นะคะ ใครที่อยากได้นิสสันอัลเมร่านะคะ หน้าโฉม All New แบบนี้ เครื่องยนต์ 1.0 นะคะ แต่ได้เครื่องยนต์เทอร์โบแนะนำเลยนะคะ ให้ความประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ใช้ในกรุงเทพนะคะ ยิ่งประหยัดนะคะ คันนี้ก็ถือว่าได้รถออปชั่นดีคันหนึ่งไปใช้งานไมล์90,000 เองนะคะ ราคาเดี๋ยวเก๋อัปเดตให้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอมีให้พร้อมส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คันนี้ก็ได้รถที่สภาพเดิมมี warranty หลังการขายให้แน่นอนนะคะ สนใจอยากได้รถใช้งานนะคะ เป็นรถยนต์มือสองนะคะ คิดถึงเก๋เพชรยนต์ได้เลยนะคะ คิดถึงเก๋เพชรยนต์ได้เลย ได้รถสภาพสวยพร้อมใช้งาน แล้วก็มี warranty หลังการขายให้มีช่างตรวจรถให้แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเก๋อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ก็พาดูเป็นรถอีโคคาร์ที่น่าสนใจนะคะ ใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริง ก็ติดต่อเก๋ได้เลยนะคะ ที่นี่เปิดทุกวันและลูกค้ามีอยู่ทั่วประเทศสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเรามีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่ง แล้วก็สามารถเซ็นเอกสารที่บ้านได้เลยนะคะสนใจยังไงนะคะ อยากสอบถามข้อมูลโทรหาเก๋ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ add ไลน์มาคุยกันนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พาดูรถให้จุใจนี่นะคะ วันหลังเก๋จะมารีวิวรถให้ชมกันอีกนะคะ เพราะว่ามีรถเยอะมากๆนะคะ อยากได้คันไหนรุ่นไหนรีบโทรหาเก๋ได้เลยได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย มีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 แห่ง สอบถามข้อมูลเก๋เพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนจะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ